สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Peerada วงษ์ละคร ห้อง สอง เลขที่ สามสิบแปด สาขาวิชาภาษาไทยค่ะ วิชชุมมาลาฉันท์แปด ข่าวเสิกเอิกอึง ทราบถึงบัดดล ในหมู่ผู้คน ชาวเวสาลี แทบทุกถิ่นหมด ชนบทบุรี อกสั่นขวัญหนี หวาดกลัวทั่วไป ตื่นตาหน้าเผือด หมดเลือดสั่นกาย หลบลี้หนีตาย วุ่นวันพรั่นใจ ซุกครอกซอกครัว ซ่อนตัวแตกภัย เข้าดงพงไพร ทิ้งย่านบ้านตน เหลือจากห้ามปราม ชาวคามล่าลาด พันหัวหน้าราช ขุนด่านดำบน หารือแก่กัน คิดพันผ่อนปรน จักไม่ให้พ้น มาคดข้ามมา จึงให้ตีกลอง เป่าร้องทันที แจ้งข่าวภัยรี รุกเบียนบีทา เพื่อหมู่ผู้มี วัชชีอาณา ชุมนุมบัญชา ป้องกันฉันใด